กราบสวัสดีผมจุ่มเรียบส่วนเนี่ยเตียงออกคเนียนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาทักทายพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ขออนุญาตมาถ่ายตอนกลางคืนนะครับก็อาจจะมีหน้าตาที่ดูมืดๆหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ทุกคน สนุกไปด้วยกันกับคลิปนี้ครับทางไงนี้ม็อกทวอ reaction บอทจอมเรียมปีใหม่วันเดียวกันของโสกุลนิสานะครับซึ่งเป็นเพลงของกัมพูชาเป็นเพลงเกี่ยวกับวันสงกรานต์ของกัมพูชานะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยปล่อยมาเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนปีนี้นะครับก็เป็นวันสวัสดีปีใหม่นะครับก็นั่นแหละครับผมก็มี พี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาเนี่ยส่งมาให้ผม reaction นะครับก็ถ้ายังไงเนี่ยก็มาฟังเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่เคยฟังเพลงนี้แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็แนะนำข้อมูลอะไรต่างๆได้นะครับเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาก็แนะนำเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube เร เรสเมฮังแมสฮังมิวนะครับก็เป็น YouTube ที่เขาเนี่ยลงเพลงนี้ไว้นะครับก็ยังไงเนี่ยฝากกดติดตามผมด้วยนะครับให้ถึง สองหมื่น Subscriber นะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเพลงด้วยกันเลยจ้า วันนี้ผมดีดนะครับเพิ่งเสร็จงาน รำวงกัน
រីរីចូលឆ្នាំថ្មីខ្មែរយើងប្រុសស្រីប្រញាំរូតរាំង
เฮ้
បងផ្ទាំង ជូនផ្ទាំងត្រៀមខ្លួនសំពាំងទទួលទេវតាត្រៀមនំត្រៀម ចំណី
เฮ้ ดื่มเบียร์สักสองสามแก้วน่าจะมันเลย
ពាក់ខោអាវ ថ្មី ថ្មី ពណ៌ស្រស់ភ្លឺថ្លាចាំទទួលទេវតាចង់មករក្សាខេមរាប្រុសស្រីរីរី ចូលឆ្នាំថ្មីសូមឲ្យសេរី ដល់ខ្មែរក្រុម ប្រាន
เฮ้ ก็จะมีการรำวงมีการทำบุญ
រកស៊ី មានបាន មាន លុយមាន ឡាន សុខភាពប្រពៃធ្វើដំណើរ ទៅណា
ต่างๆในวัน ปีใหม่ สุขภาพพร้อมขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพ
ជា ឆ្ងាយ បញ្ហា ជៀសគ្រោះ ទុំ ភ័យចេះ យល់ អធិស្ឋានឈុំប្រើជើងដៃព្រោះជាខ្មែរដូចគ្នា ឆ្នាំចាស់ផ្លាឆ្នាំថ្មីត្រូវផ្លាស់ប្ដូរគំនិត បាញ់ឈុំការគិត ចង់ឈ្នះចង់ចាញ់
สุขภาพรอ จำเจียจำเจีย
ហើយត្រូវចេះ ស្រឡាញ់គួរឈប់ទៅរឿងផ្ចាញ់ច្រណែនខឹងឈ្នានេះ ឈប់រឹងរូស ចោលចេញ ហើយកុំ ធ្វេសប្រហែស ទៅបនសុខ ទាំងអស់គ្នា
มีการแต่งตัวเป็นแบบวันสงกรานต์นะครับแบบ ปีใหม่เนาะแต่งตัวลายดอกเสื้อลายดอก
ទោះ ទៅដល់ ទីណា ចូលឆ្នាំថ្ងៃតែមួយឈាមយើងតែមួយយើងមិនដែលភ្លេចគ្នានៅប្រទេសផ្សេងគ្នាតែបេះដូង ជាប់គ្នា ព្រោះជា ជាតិ ខេមរា
ได้หูฟังมาใหม่โอ้ ฟังเพลงมันมาก
សូមបន់ស្រន់ទេវតាឲ្យតាមថែរក្សាខេមរារុងរ
เสียงของนักร้องเนี่ยโสกุลนิสาเนี่ยก็เป็นเสียงที่
ឿ ង
เสียงดีเนาะเสียงแหลมๆหน่อย ส่งน้ำพระนะครับทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระ ก่อทรายด้วย
រីករាយចូលឆ្នាំថ្មីសូមឲ្យសេរីដល់ខ្មែរក្រុមប្រានរកស៊ីមានបានមានលុយមានឡានសុខភាពប្រពៃធ្វើដំណើរ ទៅណាជាឆ្ងាយបញ្ហាជៀសគ្រោះទុំភ័យចេះយល់ អធ្យាស្រ័យ ឈុំប្រើជើងដៃព្រោះជាខ្មែរដូចគ្នាឆ្នាំចាស់ផ្លាស់ឆ្នាំ ថ្មី
สุขภาพสุข เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มีการแบบทะเลาะกันไงตามงานวัดอ่ะ
ត្រូវ ផ្លាស់ប្ដូរ គំនិតបាញ់ឈុំការគិតចង់ឈ្នះចង់ចាញ់
ใจเย็นๆ
ហើយទៅចេះ ស្រឡាញ់ កុំឈប់ទៅរឿងផ្ចាញ់ច្រណែនខឹងឈ្នានេះឈប់រឹងរូស ចចេញហើយ កុំធ្វេសប្រហែស ទៅបានសុខ ទាំងអស់គ្នា
จ่องจาน เฮ้ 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 เฮ้
ទោះទៅដល់ទីណា
เธอนอตีดา
ចូលឆ្នាំ ថ្ងៃ តែមួ យឈាមយើងតែមួយ
เฮ้
យើងមិនដែលភ្លេចគ្នា
เฮ้เฮ้
នៅប្រទេសផ្សេងគ្នាតែបេះដូងជាប់គ្នាព្រោះជាជាតិខេមរា
เออเออเช
សូម បន់ស្រន់ ទេវតាឲ្យតាមថែរក្សាខេមរារុងរឿង។
เช เฮ้ คิดถึงสงกรานต์ที่บ้านเลยอะแบบว่าช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้มีจัดงานเนาะ กัมพูชาก็น่าจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่ให้จัดงาน เออ นี่ นี่เลยครับผมก็เป็นประเพณีสงกรานต์นะครับของกัมพูชา ซึ่งต้องบอกว่าผมอยากให้มีงานสงกรานต์ขึ้นอีกอะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงวันสงกรานต์วันปีใหม่ของกัมพูชาโดยโสกุลนิสานะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าได้ชมวัฒนธรรมของกัมพูชาในช่วงสงกรานต์เนาะก็ต้องยอมรับนะครับว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยไทยกับกัมพูชาหรือว่าลาวเนี่ยก็มีวันสงกรานต์เหมือนกัน มีรูปแบบประเพณีใกล้เคียงกันนะครับมีการขนทรายเข้าวัดมีการสรงน้ำพระแล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีรำวงต่างๆมีดนตรีมีการแต่งตัวชุดลายดอกชุดไทยหรือว่าเหมือนเป็นชุด ท้องถิ่นของของของที่แต่ละที่นะครับก็นั่นแหละครับผมมาร่วมงานทำบุญประจำปีในวันขึ้นปีใหม่สงกรานต์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่ผมเนี่ยก็ชอบมากนะครับได้กลับไปรดน้ำดำหัวทำบุญตักบาตรแล้วก็ได้เจอครอบครัวนะครับเป็นงานประจำปีของครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยพอได้ไปทำงานในเมืองหลวงเนี่ยหรือต่างจังหวัดเนี่ยพอมีงานสงกรานต์เนี่ยวันหยุด สามสี่ วันเนี่ยก็จะกลับมาเจอกันนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของครอบครัวเป็นวันหยุดของแต่ละ แต่ละชาติของแต่ละชาติไปนะครับได้มาเจอกันเนาะก็เพลงนี้เนี่ยผมก็สนุกสนานนะครับผมได้หูฟังมาใหม่เนี่ยผมชอบเลยผม รำวง ม่วนขนาดครับรำวงสนุกสนานมากครับสนุกมากก็ขอบคุณนะครับที่ส่งเพลงนี้มาก็ทำให้ผมเนี่ยได้เห็นวัฒนธรรมของกัมพูชาที่รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับก็มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันได้เห็นต่างๆก็ทำให้คิดถึงทำให้รู้สึกว่านี่แหละความเป็นอาเซียนความเป็นอารยธรรมที่มี มีความคล้ายคลึงกันเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจหลากหลายประเทศในอาเซียนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็พูดมายาวละรวมๆเนี่ยผมว่าสนุกนะครับ so funny นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ส่งเข้ามาไว้มีเพลงอะไรเนี่ยก็แนะนำผมมาต่อนะครับก็ยังไงส่งเข้ามาเลยนะครับก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันให้ถึง สองหมื่น ซับนะครับวันนี้ขอกล่าวว่าเรียซันเฮยไปก่อนจ้า